สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เหมยคงจือพยักหน้าแน่นอนว่าเธอไม่คัดค้านการจัดการของถังซาน ในช่วงนี้เจ้าคงจะยุ่งมาก อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายมาหาข้า มิฉะนั้นเจ้าอาจจะถูกจับได้และเกิดความเสียหายเหมยคงจือกล่าวอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พวกเธอจะได้พบกันอีกครั้งแน่นอนว่าเธอไม่เต็มใจอย่างยิ่งที่จะไม่ได้พบเขาแต่ถังซานอยู่ในราชสำนักในฐานะจินเหมียวเหรนอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเขาเคลื่อนย้ายมาหาเธอบ่อยๆนั่นย่อมแสดงให้เห็นถึงข้อบกพร่องได้ง่าย ไม่ต้องกังวล ข้าจะจัดการเองถังซานมองดูเธออย่างอ่อนโยนและพูดหลังจากที่เธอเกิดใหม่บนโลกนี้การพาเธอกลับไปสู่การรวมตัวของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและตอนนี้ก็ใกล้จะบรรลุเป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆกองกำลังที่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้มีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆอะไรจะดีไปกว่านี้อีกการต่อสู้เพื่อยึดครองตำแหน่งจักรพรรดิในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อถังซานอีกด้วยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งชีวิตและความตายแท้จริงแล้วเป็นของอาณาจักรแห่งเทพเจ้าเหตุผลที่เขาสามารถเข้าใจได้ก็เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขากำลังใกล้จะกลับคืนมาเรื่อยๆและอิทธิพลต่างๆในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาก็เริ่มเติบโตขึ้นเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิความสามารถของเขาในชีวิตก่อนหน้านี้จะกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์และตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือจัดการสิ่งต่างๆในมิติแห่งนี้และเตรียมพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับทุกสิ่งในชีวิตก่อนหน้านี้ การต่อสู้ในการชิงระดับจักรพรรดินั้นซับซ้อนกว่าสำหรับเขาเสียอีกชัยชนะที่ดูเหมือนบังเอิญของเขาไม่ได้เกิดจากความอ่อนล้าไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้จริงๆแต่ยังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยเหตุใดจึงง่ายอย่างนั้นและเมื่อเขาเข้าสู่ระดับจักรพรรดิในเวลาต่อไป เขาก็ไม่สามารถมีอคติใดๆได้อีกและสามารถระเบิดพลังของเขาออกมาได้จริงๆขณะนั้น รถม้าได้มาถึงโรงแรมพยัคฆ์ขาวแล้วมีคนสองคนยืนอยู่สองข้างทางส่งเสียงเชียร์กันในที่สุดการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิก็สิ้นสุดลง และอันดับสุดท้ายของเสมือนจักรพรรดิก็ออกมาแล้วเหมยกงจือของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยงจะได้แต่งงานกับจินเหมียวรินแห่งเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองข่าวนี้อาจกล่าวได้ว่ามีผลกระทบในวงกว้างต่อราชสำนักทั้งหมดและแม้แต่ทั้งทวีป ถังซานและเหมยกงจือลงมาจากรถม้าทีละคนทักทายฝูงชนรอบข้างจากนั้นจึงเข้าไปในโรงแรมถังซานไม่ได้เดินตามเหมยกงจือขึ้นไปชั้นบนสุดในเวลาเช่นนี้เขาต้องรักษาระยะห่างระหว่างเขากับเหมยกงจือให้มากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสงสัย ถังซานกลับไปที่ห้องของเขาตั้งสมาธิทันทีปล่อยสติของเขาและมุ่งไปยังสถานที่อันห่างไกลของราชสำนัก ก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาคงไม่ทำเช่นนี้ในราชสำนักมีผู้มีอำนาจเหนือกว่าระดับราชาหลายคนที่ครอบครองสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แต่ใครกันที่กล้าใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อสืบหาจากระยะไกลที่จักรพรรดิประทับอยู่เมื่อจักรพรรดิถูกคุกคามก็ไม่ไกลจากความตาย แต่ตอนนี้ตัวตนของเขาแตกต่างออกไป และเขากลายเป็นเสมือนจักรพรรดิไม่เพียงแต่เขาได้รับอนุญาตให้บินในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเท่านั้นแต่เขายังมีข้อกังขาน้อยลงมากฝ่าบาทตอนนี้พระองค์สะดวกหรือไม่ ไม่นานจิตสำนึกของถังซานก็พบเป้าหมาย สะดวกเสียงไม่พอใจดังมาจากอีกด้านหนึ่ง งั้นข้าจะไปหาท่านตอนนี้ถังซานพูดทันที ตกลงเขาพูดขึ้นอีกครั้งถังซานเปลี่ยนเสื้อผ้าและปิดบังรูปลักษณ์ของตนด้วยเสื้อคลุมเดินออกจากโรงแรมพยัคฆ์ขาวอย่างเงียบๆไม่นานเขาก็มาถึงพระราชวังแห่งหนึ่ง พระราชวังแห่งนี้ว่างเปล่ามีร่างหนึ่งยืนอยู่ที่นั่นโดยหันหลังให้ประตูและเอามือวางไว้ข้างหลัง ฝ่าบาทถังซานโค้งคำนับ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงหันกลับมาใบหน้าของเขาดูเหมือนยังปกคลุมไปด้วยเมฆและหมอกแต่เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไม่ค่อยดี ถังซานไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแต่รออย่างเงียบๆหลังจากผ่านไปนานพอสมควร จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็ถอนหายใจและพูดว่าพวกเราต้องสูญเสียแผนเพราะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆนี่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงแม้แต่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ก็ยังคำนวณผิดพลาดและข้าก็ไม่ต้องพูดถึงแต่ทว่านั่นก็ทำให้แผนทั้งหมดของเราพังทลายลง เขาได้ถามถังซานว่าเขาจะเลือกอย่างไรถ้าไม่มีเหมยกงเจอเพราะไม่มีประโยชน์ที่จะถามคำถามแบบนี้ในตอนนี้ ในวันเวลาสั้นๆของการต่อสู้ในศึกชิงจักรพรรดิผู้นำเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองที่อยู่ตรงหน้าเขาได้เติบโตขึ้นและแม้แต่ตัวเขาเองก็ค่อยๆเผชิญหน้ากับเขาด้วยทัศนคติที่เท่าเทียมกัน ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มแห้งๆว่า ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่อย่าเพิ่งกังวลเลยฝ่าบาท คำสัญญาครั้งก่อนของข้าจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้ตราบใดที่เจียนเหมียวเหรนได้เป็นจักรพรรดิผลไม้สีน้ำเงินสีทองผลแรกจะถูกนำมาถวายแก่ท่านอย่างแน่นอนจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงโบกมือและพูดว่า ข้ายังมีเวลาอีกมากดังนั้นข้าจึงไม่รีบร้อนที่ข้าขอให้เฉินโจไปคุยกับเจ้าไม่ใช่แค่เพื่อขอแต่งงานกับเจ้าเท่านั้นแต่ข้าหวังอย่างจริงใจว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นหากเจ้าสามารถเป็นเจ้าแห่งราชสำนักได้ในอนาคตในความคิดของข้ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทั้งราชสำนักและทวีปนางฟ้าทั้งหมดดาวของเรามีทรัพยากรเพียงพอที่จะบรรลุถึงระดับจักรพรรดิแต่ทว่าไม่ว่าเราต้องการไปต่อหรือดวงดาวของเราต้องการไปต่อมันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยโชคล้วนๆโชคนั้นจำกัดอยู่แค่โชคของทวีปของเราเท่านั้นแต่สิ่งที่สามารถทำให้ดวงดาวพัฒนาได้จริงนั่นคือความต้องการความแข็งแกร่งของแกนกลางที่มากขึ้น เจ้ายังรู้ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับจักรพรรดิตี้หยินเรามักจะพูดคุยกันเสมอว่าต้องใช้พลังประเภทใดจึงจะพัฒนาให้สมบูรณ์ด้วยมิติได้ หากหยางสูงสุดของข้าและพลังหยินสูงสุดของเธอสามารถมีความหมายได้อย่างแท้จริง การประสานรวมของสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรพระเจ้าหรือระดับที่สูงกว่าซึ่งอยู่เหนือพลังที่มีอยู่แต่การประสานนี้ยากเกินไป ในการแข่งขันครั้งนี้พลังแห่งการเกิดและการตายที่เจ้าประสานรวมทำให้ข้ามองเห็นประกายแห่งความหวังมันไม่น้อยไปกว่าการประสานรวมพลังงานหยินและพลังงานหยางของเราและเรายังยึดพลังแห่งกฎของมิติอันยิ่งใหญ่ไว้ด้วยดังนั้นต่อไปเจ้าต้องทำงานหนักขึ้นในพื้นที่นี้แต่ถ้าเจ้าต้องการอย่างน้อยจักรวรรดิผู้วิญญาณจะสนับสนุนเจ้าอย่างแน่นอนหากเจ้าสามารถควบคุมพลังแห่งชีวิตและความตายได้ดีเจ้าจะเป็นผู้นำแห่งราชสำนักในอนาคตความเป็นกลางของทางเชื้อชาติของเจ้าก็เป็นความอัจฉริยะซึ่งจะทำให้การต่อต้านในอนาคตของจักรวรรดิเทียนหยูมีขนาดเล็กลงมากแต่ว่าเจ้าจะต้องระมัดระวังเจ้าไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้ เมื่อได้ยินการวิเคราะห์ของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงหัวใจของถังซานก็สั่นไหวเขาคู่ควรกับการเป็นจักรพรรดิที่ทรงพลังที่สุดในปัจจุบันดวงตาของเขาช่างไร้กาจจริงๆ ตกลงครับฝ่าบาทถังซานเห็นด้วย จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงถอนหายใจบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องดีที่การแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จในเวลานั้นเมื่อจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ขอให้จิ้งจอกสวรรค์แปดหางสี่ตัวมาหาเจ้าข้าก็ไม่สามารถพูดอะไรต่อต้านได้ หากเป้าหมายในการแต่งงานของเจ้าคือเฉินโจวพวกเราอาจจะถูกกล่าวหาก็ได้เมื่อเทียบกันแล้วแม้ว่าจิ้งจอกสวรรค์จะเป็นผู้ควบคุมจักรวรรดิเทียนหยูในความเป็นจริงเนื่องจากมันควบคุมโชคมันยังเป็นกลางค่อนข้างมากและง่ายกว่าที่จะให้ทุกฝ่ายจดจำได้ เมื่อคิดถึงตอนนี้เขาน่าจะซึมเศร้ามากกว่าข้าสิ่งที่ข้าคิดว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนในตอนแรกถูกรบกวนโดยเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเด็กผู้หญิงคนนี้ในเมืองเคอรีนั้นพิเศษมากหลังจากที่เจ้าแต่งงานกับเธอเจ้าจะต้องควบคุมเธอให้ได้มากที่สุด การใช้ชีวิตร่วมกับเธอเป็นความช่วยเหลือที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าอย่างแน่นอนข้าเชื่อว่าด้วยวิธีการของเจ้ามันไม่น่าจะยากเลยใช่ไหม ถังซานแตะจมูกของเขาเขาสามารถทำอย่างอื่นได้แต่เขาไม่กล้าที่จะพูดถึงภรรยาของเขาจริงๆที่จะทำให้เขาสามารถที่จะควบคุมเธอได้มากเกินไป ฝ่าบาทข้าจะทำให้ดีที่สุด จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงกล่าวด้วยความไม่พอใจว่าการทำให้ดีที่สุดของเจ้าหมายความว่าอย่างไรข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะทำสิ่งนี้ไม่ได้แม้ว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเธอจะทรงพลังแต่วิธีการของเจ้าก็ยังมีอยู่มากแม้แต่พวกเราก็ถูกเจ้าปิดบังไว้ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะได้รับมรดกจากจักรพรรดิปีศาจที่ตั้น เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้สถานะในอนาคตของเจ้าสูงส่งยิ่งขึ้นไปอีกต่อไปราชสำนักจะยืนยันความเป็นกลางของเผ่าพันธุ์ของเจ้าอย่างเป็นทางการเจ้าต้องการให้ข้าช่วยอะไรบ้างเจ้าสามารถบอกข้ามาได้เลย ถังซานกล่าวว่าราชสำนักน่าจะขอให้ข้าอยู่ในราชสำนักหลังจากเป็นกลางหรือไม่ แน่นอนก่อนที่เจ้าจะได้เป็นจักรพรรดิเจ้าจะไม่สามารถออกไปได้ง่ายๆหลังจากได้เป็นจักรพรรดิแล้วเจ้าจะต้องนั่งอยู่ที่ราชสำนักพวกเราผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนจะต้องพึ่งพาเจ้าในอนาคต ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า ข้าก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้แต่ข้ายังคงหวังว่าราชสำนักจะสามารถรับรองความปลอดภัยของชนเผ่าของข้าที่จะเดินทางไปยังเมืองใหญ่ได้ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงพยักหน้าและกล่าวว่าเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยผลงานของเจ้าในการแข่งขันครั้งนี้เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองตอนนี้ได้กลายเป็นขนมอบกรอบที่หอมกรุ่นอย่างแท้จริงและราชสำนักยังกำหนดให้เมืองใหญ่ทุกแห่งต้องมีมันด้วยนั่นก็คือองครักษ์ที่ทรงพลังเพียงพอที่จะปกป้องเผ่าพันธุ์ของเจ้า อย่างน้อยสองคนที่ทรงพลังกว่าระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะถูกส่งไปรับเผ่าพันธุ์ของเจ้าและถ้าไม่มีการรับประกันด้านความปลอดภัยที่แท้จริงจักรพรรดิจะต้องลงโทษพวกเขาโดยตรง ถังซานดีใจเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวดีมากจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงพูดต่อว่าเจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเป็นจักรพรรดิเจ้าควรจะรู้ว่าระดับที่สิบเอ็ดและระดับที่สิบสองต่างกันอย่างไรถังซานเคลื่อนไหวในใจโดยมีการยิ้มเยาะในใจแต่ก็พูดขึ้นว่าฝ่าบาทโปรดชี้แนะข้าด้วย จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงกล่าวว่า เมื่อเจ้าได้กลายเป็นระดับจักรพรรดิเจ้าจะสัมผัสกับกฎมันคือขีดจำกัดบนของการสัมผัสมิติแต่ทว่าเจ้าไม่สามารถสัมผัสได้มากเกินไปมิฉะนั้นจะถูกประสานเข้ากับกฎบรรพบุรุษต้นไม้ประสานเข้ากับกฎมากเกินไปก็เลยกลายเป็นกฎและสิ่งนี้ถูกประสานเข้ากับมิติอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติ แต่แล้วก็จะเหลือเพียงสัญชาตญาณเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงสำหรับเราการตายดีกว่าการประสานเข้ากับมิติ หลังจากการตายของจักรพรรดิยังมีความเป็นไปได้บางประการในการกลับชาติมาเกิดใหม่แต่หากประสานเข้ากับมิติแล้วมิติก็จะได้รับการวิวัฒนาการมิฉะนั้นหากเจ้าทำเจ้าจะอยู่ในอาการมึนงงตลอดไป ดังนั้นเมื่อเจ้าต้องการเป็นจักรพรรดิเจ้าต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ที่เจ้าต้องการสัมผัสเสียก่อนด้วยวิธีนี้เท่านั้นเจ้าจึงจะค้นพบเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิได้ เส้นทางเดิมของเจ้าในการเป็นจักรพรรดินั้นแน่นอน จากนั้นก็เพียงแค่เดินตามรอยเท้าของบรรพบุรุษต้นไม้ ตราบใดที่เจ้ายังไม่ถึงระดับของเขาแต่ตอนนี้เจ้าได้สืบทอดมรดกจากจักรพรรดิปีศาจคิตตัน และเจ้าได้ตระหนักถึงพลังแห่งการเกิดและตายพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเจ้าสามารถเลือกได้เท่านั้นและยังมีโอกาสอีกมากทุกอย่างอื่นจะนำไปสู่ทางเลือกสุดท้ายของเจ้าและช่วยเหลือเจ้าเมื่อเจ้าสัมผัสกับกฎเกณฑ์เจ้าจะสลัดมันออกไม่ได้เจ้าต้องยึดมั่นกับมันเพื่อที่เจ้าจะรอดจากภัยพิบัติสายฟ้าในการสู่ระดับจักรพรรดิได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะเป็นรุ่นของราชาเทพแต่ระดับของอาณาจักรเทพที่เขาเคยอยู่นั้นแตกต่างจากมิตินี้หากเขาต้องการฟื้นคืนการฝึกฝนครั้งก่อนสำหรับเขาเขาต้องเป็นจักรพรรดิในมิติแห่งนี้ก่อนและสิ่งที่เขาต้องการเพื่อเป็นจักรพรรดิคือการแตะต้องกฎตามที่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงได้กล่าวไว้ ขอบคุณฝ่าบาทที่ทรงชี้แนะข้าถังซานคงคำนับและถวายความเคารพ ฝ่าบาทข้าจะนำผู้อาวุโสกลับไปยังเผ่าพันธุ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการวางตัวเป็นกลางข้าจะคัดเลือกผู้อาวุโสที่จะไปยังเมืองใหญ่ต่างๆด้วยท่านเคยบอกข้าไว้ก่อนหน้านี้ว่าท่านอยากจะไปเยี่ยมเยียนบรรพบุรุษต้นไม้ท่านอยากจะไปพร้อมกับข้าไหม หลังจากเงียบไปสักพักจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็พูดว่าข้าจะยังไม่ไปเดิมทีข้าไปเยี่ยมเยียนบรรพบุรุษต้นไม้ก็หวังว่าจะพบโอกาสบางอย่าง แต่จากเจ้าข้าเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่หลังจากที่เจ้าได้เป็นจักรพรรดิข้าค่อยตัดสินใจแต่ทว่าเจ้าอย่ารีบร้อนเกินไปหากเจ้าอยากเป็นจักรพรรดิเจ้าจะต้องสะสมพลังจำนวนมากแม้ว่าเจ้าจะเป็นเสมือนจักรพรรดิลำดับที่สองในครั้งนี้ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากหากเจ้ากล้าหาญและขยันขันแข็งและเจ้าต้องการทรัพยากรใดๆเจ้าสามารถอธิบายให้กับราชสำนักได้ราชสำนักจะให้การสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคหรือด้านอื่นๆก็เหมือนกันจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เคยกล่าวไว้ว่า เจ้าจะต้องอยู่ที่ราชสำนักเป็นเวลาหลายพันปี การดำรงอยู่ของจักรพรรดิดังนั้น เจ้าสามารถก้าวไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องลังเลใดๆ ตกลงถังซานเห็นด้วย จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงกล่าวว่า เจ้าจะแต่งงานกับเหมยกงจือก่อนที่จะได้เป็นจักรพรรดิหรือไม่ หรือเจ้าเลือกที่จะแต่งงานหลังจากที่ได้เป็นจักรพรรดิแล้ว ถังซานตกตะลึงไปชั่วขณะแล้วจึงพูดว่า เรื่องนี้สำคัญหรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ